เลือกหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดเพราะว่าเวลาเอาก็ปิดไฟค่ะ
เออเออเฮ้ยใช่
เฮ้ย
จริงใช่เพราะเวลาเอาปิดไฟอยู่ดีมองไม่เห็นเราเอาเซ็กจัดดีกว่าเพราะว่าอารมณ์มันได้
ความคิดนี้ดีว่ะ ดีครับดีครับขอบคุณครับ
อุ้ยแป๊บเดียวนี่เหรอ
พอแล้วพี่
ตอนแรกตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยว
ไอดอลกูเลยเนี่ย ตามทุกตามทุกอย่างเลย ตามตัวไม่รู้จะตามไงเนี่ย
ดีเจปิ๊งๆ Hut Chu
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเองเชิญยิ้มครับ
ค่ะและก็ปิ๊งๆนะคะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดพาว อาร์ ซี เอ ค่ะ
โอ้โหได้ข่าวว่าตลาดนี้นี่เป็นตลาดที่คนหน้าตาดีเขามานั่งชิวนั่งชิวที่นี่
ใช่สมกับชื่อว่าแบบแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณนั้นมาจากเขาแพรวพราวเหรอ
ใช่ไม่รู้อันนี้คิดเองอ้าว
อ๋อเดาเขาเอง
ไฟดับเลยพาพวกไฟดับเลยเออ
โอเคแล้วคราวนี้เรามาทำอะไรกันจ๊ะวันนี้
อ่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์หาคนแบบหน้าตาดีกัน
ทำไมอยากรู้ว่าคนหน้าตาดีแถวนี้เขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ ใช่ถูกต้องเลย
กับหัวข้อที่ว่าหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดครับ
ปะทะหน้าตาดีแต่เซ็กห่วยจะเป็นยังไงเขาจะเลือกใคร
อ๋อเขาชอบแบบไหน
เออ
พร้อมแล้วครับไปคุยกับเขากันเลยครับ
ค่ะ
ชื่อพี่อะไร
แนะนำตัวค่ะ
เอ่อชื่อสิทธิ์ครับผม
พี่สิทธิ์
สิทธิ์ สิทธิ์หรือสิทธิ์
สิทธิ์ครับผมสิทธิ์สิทธิครับ
อ๋อสิทธิ์อ๋อสิทธิ
พี่สิทธิ์เป็นเจ้าของร้านนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ร้านอะไรคะ
อ๋อ
หมูปลาร้า อาร์ซี
ปลาร้า
เอ ครับผม
โอเค
ร้านหมูปลาร้า อาร์ ซี เอ นะคะมากินได้นะคะ
ใครอยากมากินมาเลยร้านพี่พี่อยู่ตลอดใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ทุกวันครับเปิดทุกวัน
วันนี้มีคำถามครับหัวข้อของสำหรับคนหน้าตาดีครับอยากจะถามว่าสำหรับคนหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดครับ
กับหน้าตาดีแต่เซ็กห่วย
นี่เรื่องอะไร
อ่ะ
เอาธรรมดาแต่เซ็กจัดดีกว่า
อ๋อเพราะอะไรเพราะอะไรพี่
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าชีวิตคู่มันต้องคู่กับเซ็กครับผม
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้คำตอบพี่ได้ว่ะ
หน้าตาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขานี่เลยขายหมูแล้วให้
ได้ด้วย
ครับผม
เก็บตังค์ไปศัลยกรรม
อ๋อ โอเคโอเคมีตังค์ให้เดี๋ยวมาค่อยไปทำศัลยกรรมทีหลังได้ใช่ไหมพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อลาเบลค่ะ
ลาเบล
แย่ค่ะ
แอร์ลาเบลกับแอร์นะคะ
น้องแอร์ ขอสอบถามคนหน้าตาดีของตลาดพาว อาร์ ซี เอ ครับอยากรู้ที่หัวข้อที่ว่าหน้าตาธรรมดาครับแต่เซ็กจัดจ้ะ
ค่ะ กับหน้าตาดีแต่เซ็กห่วยถ้าเลือกเลือกอะไร
จะเลือกอะไร เออแล้วเพราะอะไร
เลือกหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดเพราะว่าเวลาเอาก็ปิดไฟค่ะ
เออเออเฮ้ยใช่ เฮ้ย
เออ
จริงใช่เพราะเวลาเอาปิดไฟอยู่ดีมองไม่เห็นเราเอาเซ็กจัดดีกว่าเพราะว่าอารมณ์มันได้
ความคิดนี้ดีว่ะ
แล้วถ้าเขาขอเปิดไฟขึ้นมา
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวมานะเข้าห้องน้ำ
ไปแต่งหน้าแบบนึง โอเคอ่าแอบอ่ะ
เรื่องเหมือนกันค่ะเรื่องเหมือนหน้าตาธรรมดาแต่ว่า
เซ็กจัดเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันนานอ่ะเรื่องนี้มันก็สำคัญ
อ๋อแสดงว่าพวกผู้หญิงนี่เขาเขา
บางทีมันหลับตา
เอ่อจินตนาการเอา ความหล่อ
การนึกถึงคนที่เราชอบ
อ๋อ
ดารา ดาราคนไหนที่นาราดาราคนไหน
เออ
เอานั่นเอง
โอ้ย เปิดตัวมากนะเนี่ย โอเคนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟียวครับ
เฟี้ยว
เฟี้ยว
เฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
โอ้ย
ไฟนะคะ
โอเคนะครับวันนี้เรามีหน้าที่ครับมาถามพวกคนหน้าตาดีที่อยู่ตลาดพาวกันครับว่า ในหัวข้อที่ว่าถ้ามีแฟนแล้วหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดครับ
กับหน้าตาดีแต่เซ็กสวยไม่เลือกจะเลือกอะไร
แล้วเพราะอะไร
หน้าตาดีเซ็กห่วยดีกว่า
หน้าตาดีเซ็กสวย
เพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ
ยาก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 
เล่นยิงไป เอาเริ่มเริ่มหน้าตาดี
หน้าตาไม่ดีก็เซ็กจัดได้เออประมาณนั้น
อ๋อโอเคอ่ะแล้วพี่พี่ไปครับ
เรื่องหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัด
เพราะอะไรพี่
แม่งจัดทุกวันเหมือนกัน
แสดงว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างสูง
หมกมุ่นเหมือนกัน
อ๋อประมาณนั้นโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่สุดยอดจริงครับดีครับขอบคุณครับ
อุ้ยแป๊บเดียวเลยเหรอ
พอแล้ว
แล้วตอนแรกตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยว
ไอดอลกูเลยเนี่ย ตามทุกตามทุกอย่างเลย ตามจนไม่รู้จะตามไงเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
เย่ครับ
พี่ชื่ออะไรเขาถามพี่อ่ะ
อันนี้มึนอยู่ชื่อเฟิร์นครับผม
เออ
เย่ครับ
ครับผมแน่นอนครับวันนี้ผมมีหน้าที่มาถามครับว่าอยากรู้ความคิดเห็นของผู้พี่นะครับผู้ท้องหน้าตาดีทั้งหลายอยากรู้ว่าในหัวข้อที่ว่ามีแฟนหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดครับ
กับหน้าตาดีแต่เซ็กสวยค่ะ
พี่เลือกอะไร
เอาหน้าธรรมดาแต่เซ็กจัดครับ
หน้าธรรมดาเพราะอะไรพี่
เอามันมันกว่าอยู่แล้วถ้าไอ้หน้าตาดีแล้วไม่เซ็กเลยนี่มันก็ไม่มีอารมณ์ร่วม
โอ้โหนี่แปลว่าแก๊งพี่นี่ทางนี้หมดเลยนะ
ใช่
อ่าได้พี่เลยเปิด
เอาเซ็กห่วยก่อนล่ะเดี๋ยวค่อยไปจัดกันบนเตียงแล้วค่อยว่าอีกที
เขาจัดเอง
อ๋อ
เดี๋ยวค่อย train เดี๋ยวค่อย train
เดี๋ยว train ให้
โอเค
โอเคดีครับตามนั้นเลยครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ เจอสาวสวยอีกท่านนะคะชื่ออะไรคะ อ้นนะคะอ้นอ่ะ
ครับ ผมอยากจะถามครับวันนี้ผมมีหน้าที่มาถามคนที่หน้าตาดีที่อยู่ตลาดพาวแห่งนี้ครับ สมมติถ้าจะมีแฟนหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดครับ
กับหน้าตาดีเซ็กสวย
จะเลือกอะไร
เอาหน้าตาดีหน้าตาดีเซ็กสวยเซ็กสวยทำไมถึงเลือกหน้าตาหน้าตาดีแต่เซ็กสวย
เอาหน้าตาดีไว้ก่อนแล้วก็เซ็กเซ็กจัดอยู่แล้ว
อ๋อ
หมายถึงว่าเน้นหน้าตาไว้ก่อนส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวเราจัดเอง ประมาณนั้น
เล็กอย่างนี้แต่ว่าพริกขี้หนูนะคะ
เออเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ
เป็นเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า
อ๋อร้านเดียวกัน
ร้านอะไรคะ
ร้านหมูกระทะตั้งเตา
เออหมูกระทะตั้งเตา
ตลาดพาว
ใช่จะมากินหมูกระทะที่ร้านหมูกระทะตั้งเตาได้นะคะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรถามเลย
ชื่ออะไรคะ ชื่อไก่ต๊อกค่ะ
ชื่อไก่ต๊อกทำไมเดี๋ยวนะทำไมต้องไก่ต๊อกอ่ะมันคืออะไรความหมาย
คือจะมีชื่อไก่นั่นแหละแต่ว่าเพิ่มต๊อกเข้าไปให้มันไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหม
ไก่เป็นต๊อกเป็นสัตว์สงวนค่ะ
อ๋อ อยากให้แปลกอะไก่ต๊อก
ก็เลยต้องสงวนเอาไว้แสดงว่าไม่มีแฟนหรือว่าอะไร
ไม่มี
ไม่มีไม่
ไม่มีก็ได้คืออะไรวะไม่มีก็ได้อะแปลว่าอะไรวะ
เออแล้วแต่คนถามแล้วแต่สถานที่ด้วย
เป็นไฮบริดครับเป็นไฮบริดอยู่ที่คนถาม
เออ
ผมอยากจะมาถามครับถามความคิดเห็นหน่อยว่าถ้าเราจะมีแฟนเรามีแฟนหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัด
กับหน้าตาดีแต่เซ็กห่วยให้เลือกอันไหน
จะเลือกแบบไหนและเพราะอะไร
หน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเรื่องนั้นสำคัญค่ะต้องทำการบ้านทุกวันต้องทำการบ้านทุกวันผู้หญิงผู้หญิงเขาต้องฮอร์โมนต้องพุ่งพล่านทุกวันอะไรเงี้ยต้องทำการ
จะบอกง่ายๆว่าเราเป็นคนเงียบว่า
แล้วปกติทุกวันไหมปกติทุกวันไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำการบ้าน
อ๋อเดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะ
ครับผมใช้คำว่าเดี๋ยวนี้นะครับโอเคขอบคุณมากจ้าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ น้ำขิงนะคะเจ็บคออยู่ใช่ไหมล่ะ
อยากจะกินให้ชุ่มคอ
แบมค่ะชื่ออะไรนะคะแบม
น้องแบมนะครับวันนี้พี่มีหน้าที่มาสอบถามคนที่อยู่ตลาดพาที่หน้าตาดีอย่างน้องๆนะครับถ้าสมมติเรามีแฟนเราจะเลือกอะไรระหว่างคนหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดครับ
กับหน้าตาดีเซ็กห่วยค่ะ
จะเลือกอะไรและเพราะอะไร
คิดนาน
เอ่ออันนี้คือคำถามธรรมดาทั่วไปสรุปไม่ได้ว่าสอบเข้าเอลเน็ต
แบมแบมแบมไม่ค่อยอะไรแบบนี้
เอาเหรอเฮ้ยมึงถามผิดคนเนี่ย
ค่ะพี่เออ
สมมติสมมติเอาเอางี้เราถามให้ซอฟลงคนหน้าตาดีกับคนหน้าตาไม่ดีเลือกอะไร
คนธรรมดาแต่เซ็กจัด
หน้าตาธรรมดาแต่เซ็กทำไมกันเรื่องเรื่องแบบนี้ทำไมมันต้องมันต้องปรึกษากันด้วยเหรอว่ากูเอาเซ็กจัดดีไหมวะอะไรเงี้ยเหรอ
ถามไว้ก่อนไง
อ๋อ ทำไมถึงเลือกหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัด
อาจจะไม่เบื่อ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าหน้าตาหล่อเราอาจจะเบื่อได้แต่ถ้าลีลาเซ็กจัดดีวันนี้เป็นแบบนั้นวันนั้นบันไดวันนั้นระแวงเราก็เอ้ยเราก็จะไม่เบื่อโอเคอ่ะน้ำขิงนะน้ำขิง
เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไร
ก็หนูเป็นอย่างนี้
เป็นแบบนี้คืออะไรอ่ะ
เซ็กจัดด้วยไง
อ๋อ
เขาอยู่บ้านเดียวกันไหมเนี่ย เป็นไม่ค่ะอยู่เพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแต่อยู่คนละที่นึกว่าอยู่บ้านเดียวกัน
เออนึกว่าเหมือนจัดเหมือนกันถ้าบ้านใครล้มเธอสองคนจะไปช่วยจัดให้นะครับ โอเคขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อชายครับ
ชาย
ทหารชาย
อ๋อ
อยากรู้ตอนนี้เรามีคำถามหัวข้อขึ้นมาครับคือหน้าตาธรรมดาครับแต่เซ็กจัดครับ
กับหน้าตาดีแต่ว่าเซ็กห่วย
จะเลือกอะไรแล้วเพราะอะไร
ส่วนตัวชอบอันแรก
ชอบอันแรกหน้าตาธรรมดาแต่
แต่เซ็กจัด
ใช่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันทำแบบทำให้เราแบบสนุกขึ้นมันทำให้เราแบบ
ตื่นเต้นอยู่ด้วยแล้ว
ใช่
รู้สึกมีพลัง
หน้าตามันเราเห็นอาจจะเบื่อถ้าแบบลีลามันดีมัน มันอยู่ในทุกวัน
โอ้โห
แบบลีลาแบบปังๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นหน้าตาไม่ได้มีผลอะไรมากมาย
มีผลแต่ว่า
ก็ไม่เท่ากับเซ็ก
ใช่
ใช่ฮะเซ็กสำคัญที่สุดนะครับนี่คือความคิดเห็นของเขานะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝรั่งเขาทักทายแบบนี้ไม่ไม่ได้
พูดอะไร
เขาต้องกอด
เออวันนี้เขา stand ไว้
ครับผม
เออชื่ออะไรครับ
ผมชื่อมาร์ตินนะครับ
มาร์ติน
ครับผม
พูดไทยชัดมาก
ขอบคุณมากครับ
ฝรั่งปลอมหรือเปล่าเนี่ย
ผมอยู่ได้ที่นี่ที่นี่ประมาณหกปีครับ
หกปี
ชัดนะ มากเลยครับ
ชอบอะไรเมืองไทยคะ
ชอบทุกอย่างครับ
ชอบทุกอย่าง
อาหารไทยอากาศ
อากาศ
คนไทย
ไทย
น้ำใจ
มีน้ำใจ
สุดยอดมากเลยนะครับวันนี้ขอถามคำถามครับไม่รู้จะเข้าใจกับเราหรือเปล่านะผมอยากจะถามว่าถ้าสมมติเราเป็นคนที่จะเลือกแฟนแล้วหรือว่าแฟนเราหรือเมียเราเนี่ยเราอยากได้แบบไหนระหว่างคนธรรมดาหน้าตาธรรมดาเลยแต่ว่าเซ็กจัด เซ็ก very good
กับคนหน้าตาดี beautiful แต่ว่าเซ็กห่วยเซ็กไม่ดีเลือกแบบไหน
ผมไม่ได้เลือกแบบนี้
ไม่ได้เลือกเอา
เอาเลือกแบบไหนเอาเราเลือกแบบไหน
ก็ก็เลือกอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจมากกว่า
อยู่ที่ใจก็คือไม่ได้สนเลยว่าเขาจะหน้าตาอะไรยังไง
ครับผม
แต่เซ็กจะเป็นแบบไหนก็ได้
เพราะว่าหน้าตาก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ใช่ไหมอาจจะอาจจะมีอุบัติเหตุหรืออาจจะอาจจะมีโรคอะไรแต่ว่ามันอยู่ที่ใจ
เขาเขาก็คือคนที่เลือกธรรมดาแต่เซ็กจัดไงใช่ไหมมันก็ต้องเข้าเขาอันนี้ที่สุดนะครับเอาแสดงว่าเลือกแบบนั้นนะครับ
แล้วแล้วเราเราเนี่ยเป็นคนเซ็กจัดไหม
ก็
ก็เหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาเราเท่าไหร่ให้รู้ด้วยสายตาเอาเองนะครับ
ก็ก็มีมีลูกสี่คนครับ
โอ้โห ไม่ได้กู้
สี่คน
สี่คนสุดยอดแล้วนะครับ
เดี๋ยวฝากฝาก
เออมีอะไรฝากจะฝากอะไรฝากเลยฝากเลย
ก็วันศุกร์นี้แหละวันที่ยี่สิบสองก็ก็จะมีคอนเสิร์ตกับโตโน่และดัสผมเล่นเปียโนกับจะมีคอนเสิร์ตออนไลน์
ในไหนคะ
ในไลน์ไลน์ Facebook ของของ The Dust
The Dust
ตอนนั้น The Dust The Dust Band T H E แล้วก็ D U S T The Dust Band
อ๋อ The Dust Band วงโตโน่
ไปตามกันได้เลยออนไลน์นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ และนั่นแหละครับคือความคิดเห็นของวัยรุ่นหน้าตาดีที่อยู่ตลาดพาว อาร์ ซี เอ ครับ
ใช่แล้วนะคะ
แล้วคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงครับอย่างระหว่างหัวข้อของเราที่เราพูดกันนะครับถ้าคุณมีความรู้สึกยังไงเมนมาด้านใต้ได้นะครับกับความคิดเห็นที่ว่าหน้าตาธรรมดาแต่เซ็กจัดครับ
กับหน้าตาดีแต่เซ็กห่วยอ่ะเป็นเพื่อนๆทางบ้านจะเลือกแบบไหนคอมเมนต์มาเลยค่ะ
คอมเมนต์มาเยอะนะครับแล้วครั้งหน้า อี พี หน้าอยากจะให้เราถามอะไรหัวข้ออะไรเม้นกันมาได้เช่นกันนะครับแล้วอยากให้เราไปตลาดไหนที่ไหนก็ได้นะคุณอยากให้เราไปที่ไหนก็ได้บอกเรามาได้เลยใช่ไหม
แล้วก็อย่าลืมค่ะที่สำคัญกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย
ครับผม บ๊ายบาย
กระโดดปุ๊บ